สวัสดีครับสวัสดีจ้า อยากจะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวรูปทั้งหมดเดี๋ยวส่งให้ได้ใช่ไหมรีบไปไหนไหมครับ ไม่รีบนะมองป้ายทำฟันมองป้ายทำฟันสามสองหนึ่ง ต่อไปมองกล้องนิดนึงสามสองหนึ่ง เลยมองกล้องเลยสามสองหนึ่ง
หนูหนูถ่ายรูปไม่เป็น
เฮ้ยอันนี้เมื่อกี้ก็สวยแล้วอันนี้ก็สวยมุมนี้ก็สวยนะ เอาเป็น ไอ จี หรือว่าเป็น Facebook หรือเป็นอะไรดี ไลน์
เป็นไลน์ก็ได้
ไลน์ ได้ครับ โอเคขอบคุณนะครับเดี๋ยวส่งรูปให้นะขอบคุณจ้า